สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ จากเมนูที่เราโบกกันอยู่หน้าบ้านนะคะ นั่นก็คือหอยรากนะคะ แม่มี่จะเอามาทำเมนูอะไรนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆตามเข้ามาชมกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ ไปช่วยแม่มี่ทำกับข้าวกันดีกว่านะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
วันนี้นะคะแม่มี่ก็จะเอาหอยรากนะคะ มาทำผัดน้ำมันหอยค่ะ อย่างที่คุณลุงขายหอยแนะนำเลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่าแกงกะทิเราก็เคยผัดกะทิผัดเครื่องแกงเราก็เคยทำไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ย้อนเข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะคะ แม่มี่ก็เคยผัดแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะเอามาผัดน้ำมันหอยบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวตามมาดูวัตถุดิบกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ง่ายๆตามสไตล์แม่มี่เลยนะคะทำไม่ยากค่ะ เราจะมาดูวัตถุดิบนะคะ อของการทำหอยรากผัดน้ำมันหอยกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือหอยรากนะคะ หอยรากหนึ่งถุงที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ก็ประมาณขีดกว่าๆได้นะคะ แม่มี่ตัดหางค่ะ ตัดหางออกนะคะ เพราะว่า หาง หางของหอยรากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันทานไม่ได้นะคะนี่ค่ะหางของหอยรากตรงที่ดำๆตรงนี้มันจะเป็นทรายนะคะนี่ค่ะมันจะเป็นเนื้อทรายนะคะมันเวลาเราเวลาเราผัดนี่ทรายจะออกมาเป็นกระบี่เลยนะคะมันเป็นทรายนะคะอย่าลืมนะคะถ้าทำหอยรากก็อย่าลืมตัดรากออกด้วยนะคะหางของรากมันนะคะ จากนั้นก็จะเป็นนี่ค่ะ โหระพานะคะอันนี้โหระพาใช้ดับกลิ่นหอยโดยเฉพาะนะคะเวลาเราผัดนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพริกจินดาแดงค่ะห้าเม็ดนะคะ กระเทียมห้ากลีบค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อตัดรสนะคะวัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะไปค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเอ่อหอยรากของเรามีนิดเดียวนะคะมีไม่เยอะนะคะจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกนะคะผัดให้หอมนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมแม่มี่ไม่สับนะคะแม่มี่ใช้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะดูน่าอร่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้พริกกับกระเทียมหอมนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่หอยรากลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยากนะคะแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะผัดลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ หอยรากมันก็จะอ้าออกมาเองนะคะ เหมือนเราผัดหอยทั่วไปค่ะ แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึงนะคะ หอยรากมีน้ำออกมาด้วยนะคะ เอ่อแม่มี่ลืมบอกไปนะคะ หอยรากนะคะ ก่อนที่เราเอ่อจะเอามาผัดนะคะ เราล้างด้วยเกลือนะคะ เกลือป่นนะคะ มันจะช่วยดับกลิ่นคาวได้ค่ะ แล้วก็แม่มี่ก็จะใส่น้ำลงไปประมาณนี้นะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ หอยรากของเราก็สุกแล้ว มันก็จะอ้านะคะ มันก็จะอ้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณขา นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยโหระพาเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ผัดให้โหระพาสลบนิดนึงนะคะ อันนี้โหระพาที่เราปลูกเองนะคะ ใบใหญ่บานเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ใส่เยอะๆก็หอมดีนะคะ นี่นะคะ ผัดหอยรากของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หอยรากผัดน้ำมันหอยของแม่มี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็ไม่ห่างไม่ห่างจากเอ่อการผัดหอยลายหรือว่าหอยเอ่อตลับผัดน้ำพริก ไอผัดน้ำมันหอยเลยนะคะ รสชาติก็ประมาณใกล้เคียงกันค่ะ แต่หอยรากจะมีความหอมเฉพาะตัวของเขานะคะ แล้วก็ความอร่อยตรงรากค่ะ รากก็จะมีความหนึบนะคะ ความหนึบความกรอบกรุบกรอบต่างหากนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หอยรากผัดน้ำมันหอยของแม่มี่หน้าตาน่าทานกันไหมคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ ก็แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะ ชมคลิปต่อๆไป ถ้าหากมีคลิปใหม่ๆนะของแม่มี่นะคะ คลิปนี้นะคะแม่มี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ รู้สึกว่าคุณป๋าจะหิวข้าวแล้วค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ